วันนี้มารีวิวรถเข้าใหม่ในร้านนะพี่ช่วงนี้ก็เริ่มรถเริ่มเปลี่ยนหน้านะคันเก่าก็เริ่มขายไปคันใหม่ก็เริ่มเข้ามานะครับและตอนนี้พี่เรายังมีโปรโมชั่นแบงค์สิบอยู่นะครับก็คือนำมารับส่วนลดหนึ่งแสนได้นะครับและวันนี้ครับเดี๋ยวผมพามาดูว่ามีคันไหนเข้ามาใหม่น่าสนใจบ้างหรืออาจจะมีบางคันที่จอดอยู่ก่อนหน้านี้แล้วแต่เดี๋ยวพาดูอีกทีแล้วกันเนาะแล้วก็แล้วก็นะราคาที่แจ้งจะเป็นราคารวมส่วนลดแบงค์สิบให้เลยแล้วกันนะครับอ่ะจะได้จำง่ายๆครับก็เริ่มจากคันนี้นะครับคันนี้นะพี่เป็นตัว Civic หนึ่งจุดแปด นะครับเป็นรุ่นย่อยตัว E นะโฉม เอฟ ซี ครับปียี่สิบเอ็ดครับราคารวมส่วนลดแล้วเหลือที่ หกแสนกว่าบาทเท่านั้นนะไม่ไม่ถึงแสนพี่คันนี้รถปียี่สิบเอ็ดโคตรสวยนะนี่เดี๋ยวพามาดูภายนอกคร่าวๆว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้างนะครับ ตัวไฟหน้าครับเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime running light ไฟตัดหมอกมีแล้วนะแล้วก็แม็กนี่เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยคันนี้สำหรับใครที่ชอบเดิมๆไม่ไม่มีแต่งเพิ่มเลยนะซื้อไปขับขี่แบบเดิมๆโรงงานครับผมแต่ตัวนี้พี่มีเลนวอตทางซ้ายให้เรียบร้อยนะครับผมนะสวยๆเลยก็เอาไปใช้เป็นมุมอับสายตาเนาะกุญแจแบบ smart keyless ปุ่มกดส่วนตัวเบาะนี่เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับใครอยากดูภายในคันไหนก็แคปหน้าจอคันนั้นให้เห็นป้ายทะเบียนแล้วก็ส่งมาได้เลยที่บ้านเขียวนะเดี๋ยวส่งรูปภายในเพิ่มเติมให้ดูครับผมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมให้ดูด้านหลังนะ เสน่ห์ของด้านหลังเขานะครับก็เป็นไฟท้ายรูปตัว C ครับผมเขาได้เรียกว่า เอฟ ซี หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะก็เรียกเรียกตามเข้าไปครับผมอ่ะอันนี้ก็ไม่มีให้นะพวกสปอยเลอร์เป็นเดิมๆครับผมแบบเรียบๆไปเลยสำหรับใครที่อยากได้คันนี้ก็ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นเอ็ดหมื่นสองนะถ้าออกรถแบบฟรีดาวน์ แล้วก็มาที่ Accord คันนี้ครับผมออกใหม่ล้านสี่พี่ วันนี้เหลือเพียงแปดแสนกว่าบาทครับเป็นรถปีสองพันสิบเก้านะครับเป็นตัวรุ่นย่อย หนึ่งจุดห้า อี แอล คันนี้ก็สวยๆประหยัดจากป้ายแดงไปประมาณ สี่แสน กันเลยทีเดียว อ่ะให้ดูนะรถส่งผู้บริหารในราคาแค่ แปดแสน กว่าบาทนะไฟหน้า Full แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light มีให้เรียบร้อยแล้วกระจังหน้านี่สวยงามครับตัดด้วยสีโครเมียมทำให้ดูโดดเด่นมากนะกับตัวรถสีดำ แล้วก็แม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานครับคันนี้มาพร้อมแมลงอีกหนึ่งตัวพี่ถ้าซื้อตอนนี้แมลงตัวนี้ไปด้วยเลยทันที แต่น่าจะไม่ทันแล้วพี่เดี๋ยวตื่นมาพรุ่งนี้มันก็ไปแล้ว อ่ะกุญแจ smart keyless ครับผมแบบสัมผัสนะตัวนี้ก็ได้เบาะหนังเรียบร้อยเป็นเบาะหนังสีครีมภายในนี่ดูหรูหรามากนะ ก็ถ้าตัวรถสีดำเนาะมันจะได้เบาะหนังครีมเนาะถ้าเป็นค่าย Honda พี่ส่วนถ้าตัวรถสีขาวมันก็จะได้เบาะหนังดำประมาณนั้นให้ดู รอบคันสวยๆเลย อ่า ส่วนตัวนี้เลนวอตไม่มีให้เหมือน Civic นะพี่ ตรงนี้ไม่มีแต่มีตรงนี้ครับผมเป็นไงล่ะเล็กนิดเดียวพี่อุ้ยมองยากมากมีให้อยู่นะแต่แบบเลนเหลือเล็กนิดเดียวเองนะสำหรับเลนวอตตัวนี้พี่ ก็ทุกวันนี้นะกล้องนี่เลนเหลือตัวจิ้วเดียวนะครับทุกวันนี้เล็กลงเรื่อยๆจริงๆด้านหลังก็ประมาณนี้ครับผมดีไซน์สวยงามนะแบบเรียบหรูดูแพงสปอยเลอร์ไม่มี สำหรับสายเดิมๆเช่นเคยพี่มาต่อที่คันนี้บ้าง Corolla Altis ครับตัวนี้รุ่นย่อย หนึ่งจุดหก ตัว G ครับปี ยี่สิบห้าแสนกว่าบาทครับเป็นหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณเริ่มต้นที่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองเออแล้วก็ลืม Accord ตัวนี้พี่ Accord ตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสี่หมื่นห้าพัน นะครับสวยๆเลยมาต่อกันที่ Altis ครับหน้าใหม่โฉมใหม่เรียบร้อยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะไฟ Daytime Running Light นี่แล้วก็ตัวนี้ไฟหน้าเขานี่เป็นแบบ คล้ายๆ Fortuner นะเหมือนเป็นแบบไฟหน้า Fortuner จิ๋วอ่ะอืม ประมาณนี้ไฟตัดหมอกไม่มีนะคันนี้ด้านหน้าก็ดีไซน์สวยงามตรงกลางตัดด้วยขอบโครเมียม อืมเป็นหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วล้อแม็กแบบ ที อาร์ ดี Sport ครับผมสี two-tone เดิมจากโรงงาน แล้วก็มาพร้อมยางมิชลิน ขอบ สิบเจ็ด นะครับ กุญแจแบบ keyless กระจกมีไฟเลี้ยว นี่สวยงามเลย ก็สำหรับคนที่จะขยับไปแบบ แคมรี่นะพี่ แต่อาจจะไม่ได้อยากได้เครื่องใหญ่ขนาดนั้น อยากได้ไซส์ประมาณนี้ก็แนะนำเล่นตัวนี้เลยสวยๆ ไฟท้ายนี่ดีไซน์ได้แบบสวยงาม สีโครเมียมเขามีแบบโอ้โหดูเม็ดสีดิพี่ สวยมาก แล้วก็นี่พี่ Civic เอฟ อี มาต่อกันเลย ตัวนี้เป็นตัวรุ่นย่อย หนึ่งจุดห้า อี แอล ตัวสีขาวที่เคยรีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือสีเทาคันเดียวพี่โฉม เอฟ ซี นะเอ้ยไม่ใช่โฉม เอฟ ซี โฉม เอฟ อี พี่ใครกำลังมองหาอยู่ คันนี้ประหยัดจากป้ายแดงประมาณ สองแสน ได้เลย คันนี้ออกใหม่ เก้าแสน วันนี้เหลือ เจ็ดแสน กว่าบาทเท่านั้นครับ และเป็นตัวแต่งนะพี่ อ่ะสำหรับใครที่ชอบแบบแต่งบ้าง คันนี้แต่งมาให้เรียบร้อยนะ กระจังหน้าคาร์บอน ไม่ใช่กระจังหน้าล้อนี่แกสเกิร์ตหน้าคาร์บอนพี่มันไม่ใช่กระจังหน้า อันนี้สเกิร์ตสเกิร์ตกระจังหน้าสีดำครับผม แล้วก็ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light มีล้อแม็กแต่งนะตัวนี้เป็นแม็กของเลนโซมาพร้อมยางมิชลินครับผม สีแบบสวยๆแบบนี้เลยนะ แม็กเป็นแบบแม็กห้าก้านแล้วแตกออกอีกสองแฉกพี่ทำให้แบบแม็กดูใหญ่ดูเต็มนะ รถดูแบบเต็มๆเลยเนี่ยนี่ดูดูถ้าเป็นล้อเดิมๆมันจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้เป็นล้อแต่งพี่รถดูเต็มดูแบบใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะ มาพร้อมเบาะผ้าครับตัวนี้ กระจกนี่ตัดกับสีตัวรถได้สวยงามครับ กระจกสีดำไฟเลี้ยว แอล อี ดี มี นะแล้วก็คันนี้พี่มาคันนี้ต่อบ้างแล้วกัน มาดูเป็นโฉม เอฟ ซี บ้าง คันนี้พี่ได้ตัวท็อปสุดไปเลยเป็นตัว อาร์ เอส นะครับ คันนี้ปี สิบเจ็ด ครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนกว่าบาทเท่านั้นนะ โอ้โห สวยๆเลย ไฟหน้า Full แอล อี ดี ครับ มีให้เรียบร้อย คันนี้มีสเกิร์ตให้รอบคันนะ ไฟตัดหมอกมีแล้วกระจังหน้าสีดำครับผม ตัวรถนี่สีเทาสวยๆแบบนี้เลย แม็กห้าก้าน two-tone เดิมจากโรงงานมาพร้อมยาง Bridgestone ครับ ตัวนี้มีเลน watch ทางซ้ายให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะ เข้ามายังไม่นาน แต่ว่ามาจอดได้สักพักแล้ว ตอนไลฟ์สดเผื่อลูกค้าบางคนอาจจะเห็นแล้ว แต่คันนี้ยังมาจอดไม่ถึงเดือนเลย เข้ามาใหม่ๆ แล้วโฉมนี้รับรองว่าแป๊บเดียวไม่น่า อยู่นานพี่ เพราะว่าเป็นรุ่นท็อป โฉม เอฟ ซี ถือว่าคนนิยมมากนะ ก็เป็นราคาแบบย่อมเยาเนาะ เพราะราคานี่เท่ากับ อุ้ยหกแสนกว่าบาทไปออกใหม่ได้ซิตี้ ตัวเริ่มต้นนะพี่ แต่มาวันนี้พี่ได้ตัวท็อป Civic ไปเลยนะ ก็คุ้มๆผ่อนอยู่ประมาณหมื่นเอ็ดเท่านั้นเอง สวยมากดูดิ เป็นตัว อาร์ เอส ด้วยนะ สปอยเลอร์หลังมีนะครับ อ่า สปอยเลอร์หลังมีนะ เป็นไง อาร์ เอส แท้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากได้สวยงามพี่กลับไปตัว เอฟ อี ตัวนี้ให้หน่อย <laughs> เป็นสติกเกอร์ อาร์ เอส นะ เอาไว้แต่งสวยๆเฉยๆพี่ อันนี้ตัว อี แอล นะสำหรับคนที่แบบชอบแต่งเนาะ ก็บางคนแบบไม่ได้อยากได้ออปชันที่แต่อยากแต่งให้มันสวยอะเหมือนตัวท็อปอะคันนี้สวยๆเลย แล้วก็พาข้ามเป็นตัวนู้นเลยแล้วกันพี่รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ เข้ามาตัวนี้เลยดีกว่า ตัวนี้พี่เป็นอินโนวาครับ อินโนวาไปออกใหม่เป็นล้านครับผม โอ้โหวันนี้เหลือราคาเพียงเจ็ดแสนกว่าบาทนะรถปีสองพันยี่สิบเอ็ดพี่ใครกำลังมองหารถครอบครัวคันนี้โคตรแนะนำเลยได้ไซส์ใหญ่ด้วยไซส์พอๆกับรถตู้เลยนะเล็กกว่ารถตู้นิดนึงอะ ให้ดูครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ดวงโคตรใหญ่โอ้โห กระจังหน้าสีดำสวยๆแบบนี้มาพร้อมสเกิร์ตอีกรอบคันนะ นี่หนึ่งตัวอุ้ยพอๆกับ Fortuner นะจอดแบบ มีความยาวกว่าด้วยซ้ำนะผมว่าโคตรใหญ่อะคันนี้ออกใหม่มาล้านสี่ได้ตัวนี้ ให้ดูโคตรสวยนะ นี่หรือใครอยากได้ Fortuner ก็มีให้พี่ Fortuner มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่เฮ้ยตอนนี้มีเริ่มต้นอยู่ที่แปดแสนกว่าบาทเลยนะก็เป็นตัวนี้เลยนี่พี่ แปดแสนกว่าบาทครับปีสิบหกจุดสิบเจ็ดพี่ ตัวนี้ก็ทู่ถูกจากป้ายแดงไปหลายแสนนะคันนี้ก็ไปออกใหม่เป็นล้านพี่ Fortuner มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่แปดแสนจนถึงประมาณล้านสองเนาะประมาณนี้เนาะถ้าเป็นตัว Legender หรือถ้าท็อปกว่านั้นก็จะเป็นพวกตัว จี อาร์ ก็จะเริ่มต้นประมาณสักล้านสาม ประมาณนั้นนี่ หรือ Veloz ก็เข้ามาได้พี่ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า พรีเมียมด้วยคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาจอดได้ไม่นานพี่ยังไม่ถึงเดือนเลย คันนี้พี่ไปออกใหม่เกือบ เก้าแสน วันนี้เหลือเพียง หกแสนกว่าบาทครับรถปี สองพันยี่สิบสอง ไม่แค่ สามหมื่นกว่าโลวิ่งโคตรน้อยก็สำหรับคนที่เออโอเคอาจจะไม่ได้อยากได้ไซส์ใหญ่ขนาดนั้นเนาะพี่เพราะว่ามันอาจจะผ่อนแรงด้วยคันนี้พี่ก็แนะนำเลยไซส์เล็กลงมาหน่อยนิดนึงเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ครับผมก็สำหรับคนที่เพิ่งมีครอบครัวครอบครัวยังไม่ได้โตมากพี่ขับคันนี้ไปสักพักครอบครัวโตค่อยนำกลับมา turn ก็ได้รับรองราคาแข็งราคาไม่ร่วงแน่นอนสำหรับแบรนด์โตโยต้านะพี่ตอบโจทย์มากเรื่องการนำรถกลับมา turn หรือขายต่อนั่นเองนะพี่ก็แนะนำเลยสำหรับใครที่ชอบเปลี่ยนรถบ่อยนะ แบรนด์นี้ตอบโจทย์มากวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันพี่สำหรับใครที่สนใจรถรุ่นไหนเพิ่มเติมอยากดูรายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมพี่แคปหน้าจอให้เห็นป้ายทะเบียนแบบนี้และส่งมาได้เลยที่ แอท หนึ่งสองสาม บี วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ